ตั้งแต่ฮีโร่ใหม่เข้ามา มีนามว่าชาล็อตผมเล่นเธอโดยไม่หยุดพัก เล่นเป็นบ้าเป็นหลัง เพราะเธอโหดจุดๆ โหดปะล่ำปะเหลือ ก่อนเล่นก็เอาไปลงสนามซ้อมกันก่อนนะ ถ้าไม่ไปซ้อมก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าเล่นอ่อนเล่นไม่ดีอะไรเงี้ย ฮีโร่มันออกจะโหดสำหรับ combo ชาล็อตง่ายๆครับทำตามได้เลย เปิดด้วย skill 1ตามด้วย skill 2ต่อด้วย ulti แล้วกดตีธรรมดา แล้วกด skill 2แล้วกด skill 1แล้วกด skill 2ก็ตีธรรมดา กด skill 2กด skill 1 ulti แล้วก็ตีธรรมดา แล้วก็กด skill 2แล้วก็กด skill 1แล้วก็กด skill 2แล้วก็กด skill 2ซ้อมเสร็จก็ไปลุยสนามจริงเลยสิครับแบะ
โอเค ไปกันเลย
มาดู replay ที่ผมเล่นชาล็อตกันนะครับ ต้นเกมมาแค่เลือกตัว เขาก็ชมแล้วว่าเป็นฮีโร่ที่กาก ผมก็ไม่เข้าใจครับมันกากตรงไหน ผมว่าถ้าเล่นดีๆมันก็โหดนะครับ ไม่กาก การเล่นชาล็อตมันก็เหมือนการเล่นฟอร์เรนถ้ารู้ความสามารถ รู้ passive รู้ skill มันก็ไม่กากอย่างที่คุณคิดหรอกครับ ดูสิครับ 3-1อย่าเอาชาล็อตไม่ลง มันไม่ได้กากเลยสักนิด ไอ้พวกบ่นว่าหาว่าชาล็อตกาก พวกมันมีแต่ฝีมือครับ ไม่มีฝีปาก ไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ skill และ passive ของตัวละคร ตัวนั้นกากหรือไม่ มันอยู่ที่ฝีมือของเรานะ สื่อถึงชาวด้อมชาล็อตทั้งหลายเอ๋ย ถึงใครจะบ่นจะด่าว่ากาก ก็ขอให้คนเราพยายามต่อไปนะ ฝึกเล่นต่อไป แต่มึงอย่ามาลงไหลสัส